โลตัสสาขาสุขุมวิท ห้าสิบ นะคะจัดใหญ่ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขมหาสงกรานต์ของคนไทย จัดงานประกวดเวทีสาวงามคนแรกของโลตัสสุขุมวิท ห้าสิบ นะคะกับ Miss Celeb Lotus Songkran สองพันยี่สิบห้า ที่เปิดโอกาสให้กับสาวงามไม่จำกัดเพศนะคะเพื่อเป็นตัวแทนสาขาเข้าร่วมชิงมงรอบประเทศนะคะในวันที่ หก เมษายนนี้ณโลตัสสาขารังสิตเพื่อชิงเงินรางวัลกว่า สาม ล้านบาทนะคะโดยผู้ชนะเลิศจะดำรงตำแหน่ง หนึ่ง ปีนะคะในการทำหน้าที่ของการสื่อสารกิจกรรมต่างๆของทางโลตัสโดยทางโลตัสสาขาสุขุมวิท ห้าสิบ นะคะได้ทำการจัดการประกวดไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณอ๊อฟ ธัชคุณนะคะผู้จัดการฝ่ายการตลาด คุณบัวอุบลรัตน์นะคะ Area Mall Manager นะคะพร้อมด้วยเหล่าคณะกรรมการคนดังนำโดยคุณพิมพิมพันธ์นะคะคุณหลินนุสลา คุณจุ๊บแจงวิมลพันธ์และคุณแอมพีรวัฒน์นะคะเข้าร่วมตัดสินอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็สำหรับงานวันนี้นะครับเป็นการจัดกิจกรรม Miss Celeb สงกรานต์นะครับซึ่งปีนี้ทางโลตัสเองนะครับก็มีเป้าหมายนะครับที่จะจัดการประกวดในครั้งนี้เนี่ยเพื่อค้นหานะครับ เค โอ แอล นะครับที่จะมาเป็นตัวแทนโลตัสตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับโดยเรามีการจัดกิจกรรมการประกวดนะครับในทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะมีการจัดรอบระดับประเทศนะครับโดยนำตัวแทนแต่ละสาขาเนี่ยมาประกวดอีกครั้งหนึ่งในวันที่ หก เมษายนนี้ที่โลตัสสาขารังสิตครับแล้วก็นอกจากกิจกรรมการประกวด Miss Celeb แล้วนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับทางโลตัสยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Water Music Fest นะครับหรือเอ่อ Shop with Celeb นะครับรวมไปถึงแคมเปญและโปรโมชั่นดีๆมากมายที่โลตัสตั้งใจมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านในช่วงสงกรานต์นี้นะครับอย่าลืมนะครับ สนุกไปไหนสงกรานต์ไปไหนไปโลตัสนะครับหนักใจมากครับเพราะว่าทุกท่านสวยมากนะครับซึ่งต้องบอกว่าเกณฑ์คะแนนคะแนนเนาะมันแบ่งเป็นความสวยการแต่งกายนะครับแล้วก็ปฏิภาณไหวพริบนะครับซึ่งจริงๆแล้วทุกคนบอกว่าสวยหมดเสื้อผ้าการแต่งกายทุกคนสวยหมดแต่ว่ามันอาจจะวัดในช่วงของปฏิภาณไหวพริบนะครับที่อาจจะมีแตกต่างกันอย่างเช่น บางคนสามารถแบบเข้าประเด็นนะครับสามารถแบบขายของให้โลตัสได้ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ objective ของเวทีการประกวดในครั้งนี้ครับ
ตัดสินยากมาก ยากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าน้องๆ สวยมาก สวยมากแล้วไม่พอนะคะ ความสามารถเต็มเปี่ยมและที่สำคัญนะคะ คือทุกคนมีของค่ะ มีของแล้วก็สามารถแบบว่าปล่อยของได้เต็มที่ ยากมากจนต้องบอกว่าขอดูอีกรอบได้ไหม เพราะว่ากลัวจะตัดสินสินใจผิดพลาดนะคะ ก็ยังไงก็ สาวๆวันที่ หก นะคะ มาแข่งกันนะคะ ให้ทั่วแบบทั่วประเทศไทยเพื่อคัดคนแรกของประเทศไทยนะคะ เป็นแบบว่า Miss แบบ Celebrity
เซเลบโลตัสครับ
Celeb นะคะของของโลตัสนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยค่ะ
ตัดสินยากมากแต่ว่าที่หลินชอบมากที่สุดคือเวทีนี้เหมือนแบบเปิดโอกาสให้เหมือนแบบว่ามีความเท่าเทียมทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าน้องๆสาวสองคือจริงๆเนี่ยตอนแรกดูในห้องเนี่ยไม่รู้เลยนะคะ
ใช่
แต่พอขึ้นเวทีมาคือสวยจนแยกไม่ออกว่าคนไหนผู้หญิง แต่พอได้ยินเสียงเออแต่รับรองนะคะ สวยทุกคนค่ะ แล้วก็ตัดสินยากมาก เพราะว่าโอ้โหสวยก็ต้องใช้ความสามารถแล้วก็การแนะนำตัว แต่ก็รับรองว่าทุกคนสวยค่ะเหมาะสมกับตำแหน่งที่เราเรียกมาค่ะ
เอ่อวันนี้ค่อนข้างที่จะหนักใจมาก เพราะว่าผู้เข้าประกวดแต่ละท่านน่ะนะคะ มีมีความโดดเด่น แต่ละท่านค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ่อมันมันเป็นสิ่งที่เราแบบมองแล้วแบบโหน้องเก่งมากๆ แล้วแล้วเดี๋ยวอ่าความสามารถเนี้ยค่ะ ก็เป็นตัวแทนของโลตัสถ้าน้องได้แบบอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราค้นหาอ่าคนที่แบบว่าเป็นดาวกันจริง ๆ แล้วเดี๋ยววันที่หกอะค่ะ เราก็ไปเจอกันได้ที่อ่าสาขารังสิตนะคะ อันนี้จะเป็นการประกวดระดับประเทศเลยค่ะ
จริงถ้าเป็นในแง่ของสาขาสุขุมวิท ห้าสิบ ต้องบอกว่าสาขานี้ครับเป็นสาขาที่เป็น top five นะครับในในระดับประเทศในเรื่องของเซลล์นะครับเพราะเพราะเพราะฉะนั้น น้องๆที่ได้รับรางวัลเนี่ยเราต้องมีความแบบภูมิใจเนาะว่าเราอยู่ในสาขา top five เพราะฉะนั้นนะครับเรามีรางวัลที่เป็นเซลล์การันตีแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องความสวยเราไม่แพ้ใครแน่นอนไม่มีล็อกแน่นอนครับโปร่งใส
เราตัดสินใจกันค่อนข้างยากมากค่ะ อย่างอย่างที่แบบพี่พี่หลินพี่จุ๊บแจงบอกนะคะ ว่าเราต้องแบบตัดสินใจกันแบบหลายรอบมากค่ะกว่าจะได้แบบผู้ผู้ประกวดที่แบบได้รางวัลที่หนึ่งมาค่ะ
หลายรอบมาก
และสาวงามที่สามารถพิชิตใจเหล่าคณะกรรมการนะคะคว้ามง Miss Celeb Lotus Songkran สองพันยี่สิบห้า ไปครองได้เป็นผลสำเร็จ คือน้องโบนัสนะคะด้านรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะตกเป็นของน้องวรัญญา และรองชนะเลิศอันดับสองนะคะได้แก่น้องเจสสิก้านั่นเองค่ะ
ดีใจมากค่ะ เอาจริงๆ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมงแต่จะทำให้เต็มที่ เพราะว่าหนูก็เดินสายมานานพอสมควร ก็ถ้าใครรู้จักทุ่งทะเลนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้มา รันวงการอีกแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้พี่ๆเขาบอกว่าโลตัสสุขุมวิทของเราอยู่ top five ในการขายใช่ไหมคะ แต่ว่าเราสามคนจะอยู่ top three ในการประกวดนะคะ กดดันมากค่ะ เพราะว่าด้วยเวทีอื่นเนาะเราประกวดกลางคืน บางคนเขาประกวดในห้างเขาจะตัดสินแล้ว แน่นอนว่ามีเพื่อนๆที่สวยกว่าเราในเราต้องบอกเลยว่าหญิงแท้หญิงไม่แท้อะไรก็แล้วแต่สวยมากจริง ๆ เราเองกดดันสุดๆเลยค่ะ อยากให้ออมมือกันหน่อยนะคะ ความสวย เพราะว่าตอนนี้เราวิ่งตามความสวยก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็มีตัวแทนใช่ไหมคะใช่ไหมเอ่ยขอโทษทีใช่สวยมาก
ใช่ค่ะ
อันนี้ขอต้องบอกเลยว่าเพื่อนสวยมาก ตอนแรกก็แอบคิดว่าเอ้ยเป็นผู้หญิงด้วยกันหรือเปล่าแต่เปล่าค่ะ เพื่อนเป็นผู้หญิงที่สวยกว่าเราค่ะ
เออ
อันดับแรกบอกว่าหนูบอกว่าน้องมงแน่เลย
แบบว่า
ใช่ค่ะแบบรู้จักกันมาบ้างแล้วแบบน้องมงได้เลย แล้วก็น้องบอกว่าอะไร
หนูบอกว่ามันจะได้เหรอ หนูแบบหนูไม่มั่นใจในคำตอบเพราะว่าด้วยเวลาที่จำกัด หกสิบ
ใช่ค่ะ
วิอะค่ะ เพราะว่าหนูก็เพิ่งเข้าวงการประกวดนะแต่ว่าเราก็รู้จักพี่โบนัสมานานพอสมควรแล้วค่ะ ก็เห็นพี่เขาเป็นไอดอลในเรื่องการตอบคำถามด้วยแบบ
โอ้ ดู
สติดีมาก
โอ้
แต่เราก็ยังมีแบบนิดนึง
โอเคค่ะ ใช่ แต่ก็สุดท้ายเราก็คุยกันว่ายังไงก็จะตั้งใจเป็นตัวแทนสาขาให้ดีที่สุดค่ะ
ใช่
คือสาขาเราว่าสวยแล้วสาขาอื่นก็สวยไม่แพ้กันนะคะ
เออแล้วเรายอมเหรอ
แต่เราไม่ยอมแน่นอนค่ะเพราะว่าตัวแทนของของสาขาเรานะคะ
เอ อ
จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วก็ความสวยเนี่ย กินกันไม่ลงแต่ว่าการตอบคำถามนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะเพื่อที่จะไปคว้ามงให้กับสาขาเราในวันที่หกเนี่ยเออหกเมษายนนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
อ่า
ฝากด้วยนะคะทุกคน พวกเรานะคะจะเป็นทีมโ o ตัสสุขุมวิท ห้าสิบ นะคะ ที่เป็นตัวเต็งแน่นอนค่ะ ถ้าเริ่มเชียร์ตั้งแต่วันวันนี้นะคะ คลิปของทุกคนนะคะ ไวรัลไปเลยค่ะ แฮชแท็กค่ะโ o ตัสสุขุมวิท ห้าสิบ ค่ะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมได้ที่ Facebook Fanpage ของทางโลตัสสุขุมวิท ห้าสิบ ได้เลยนะคะ